แลนด์บริดจ์ในฝัน วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายก และรัฐมนตรีคลังจะล่องใต้ ไปประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่ระนอง เพื่อดูพื้นที่จริงโครงการอภิโปรเจกต์แลนด์บริดจ์หรือสะพานบกเชื่อมทะเลอันดามันกับอ่าวไทยหวังชูไทย เป็นฮับโลจิสติกแข่งกับช่องแคบมาลากาของสิงคโปร์หลายเดือนที่ผ่านมานายกเศรษฐาได้ไปตระเวนโรดโชว์เพื่อหานักลงทุนในหลายเวทีทั่วโลกล่าสุดไปโรดโชว์ในเวที World Economic Forum ที่ดาวอสในหัวข้อ Tenet Land Bridge Connecting ASEAN with the World ข่าวจากทำเนียบรัฐบาลว่ามีบริษัทจีนและบริษัทดูไบพอร์ตเวิลด์ DP World บริษัทท่าเรือยักษ์ใหญ่ของดูไบให้ความสนใจอย่างมาก นายกเศรษฐายังได้พบกับสุลต่านอาเหม็ดบินสุลาเยม ประธานกลุ่ม DP World ซึ่งเป็นผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังในไทยข่าวจากทำเนียบรัฐบาลบอกว่า DP World ได้แสดงเจตจำนงชัดเจน จะมาลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์และพร้อมจะเดินทางมาหารือที่ประเทศไทย และจะเดินทางไปสำรวจสถานที่จริง ด้วยถ้าเป็นจริงก็ต้องถือเป็นข่าวดีจริงๆ ความจริงอภิโครงการแลนด์บริดจ์ได้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาในรัฐบาลทักษิณ ชินวัตรเมื่อปี 2548 ก่อนที่รัฐบาลทักษิณจะถูกทหารปฏิวัติในปี 2549 แล้วโครงการแลนด์บริดจ์ก็เงียบหายไปจนกระทั่งปี 2565 รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รื้อฟื้นโครงการแลนด์บริดจ์ขึ้นมาอีกครั้งเพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากนักลงทุนแต่อย่างใดจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่มีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกก็ได้ชูโครงการแลนด์บริดจ์ขึ้นมาอีกครั้งนายกเศรษฐาได้ทุ่มเทกำลังโปรโมท และโรดโชว์โครงการแลนด์บริดจ์ครั้งใหม่นี้อย่างจริงจังแต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับจากนักลงทุนแต่อย่างใดท่ามกลางเสียงค้านมากมายในประเทศที่ไม่เห็นด้วย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้มีการศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์เพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมคณะทำงานด้านการขนส่งของเอเปกผลการศึกษาเบื้องต้นคาดต้องใช้เงินลงทุนสูงถึง 1.08 ล้านล้านบาทเพื่อสร้างแลนด์บริดจ์ที่รองรับตู้คอนเทนเนอร์ได้ 20 ล้านแต่ผลการศึกษาไม่ได้มีการศึกษาถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเช่นแหล่งมรดกทางธรรมชาติที่เป็นแหล่งอนุรักษ์ในทะเลอันดามันแหล่งพื้นที่มรดกโลกแหล่งพื้นที่อุทยานแห่งชาติเป็นต้น และยังไม่ได้ศึกษาถึงการเวนคืนที่ดินอีกจำนวนมากและการย้ายประชากรจำนวนมากออกจากพื้นที่โครงการและอื่นๆซึ่งจะมีปัญหามากและต้องใช้เวลาอีกนานมากแน่นอน ดังนั้นไทม์ไลน์ของโครงการแลนด์บริดจ์ที่รัฐบาลเศรษฐาวางเอาไว้ในตั้งแต่ปีที่แล้วว่าโครงการระยะที่ 1 เงินลงทุน 6.09 แสนล้านบาท จะออกหรก.เวนคืนที่ดิน ตั้งแต่มกราคม 2568 ถึงธันวาคม 2569 จะเปิดรับข้อเสนอจากนักลงทุนทั่วโลกในเดือนเมษายน มิถุนายน 2568 จากนั้นจะเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบรายชื่อผู้ชนะการประมูลโครงการภายในเดือนสิงหาคม 2568 และให้เอกชนที่ชนะการประมูลเริ่มก่อสร้างในเดือนกันยายน 2568 ใช้เวลาก่อสร้าง 5 ปีคาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในเดือนตุลาคม 2573 ผมฟันธงล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยว่าไทม์ไลน์นี้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยผมไม่เชื่อว่าตุลาคม 2573 จะเปิดใช้แลนด์บริดจ์ได้จะสร้างได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้เพราะจนถึงวันนี้ยังไม่เห็นมีนักลงทุนประเทศไหนในโลกแสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนทั้งที่นายกเศรษฐาไปโรดโชว์มาทุกเวทีทั้งที่ญี่ปุ่นจีนสหรัฐและดาวอสมีเพียง DP 1ที่รัฐบาลอ้างถึงเท่านั้น เห็นไทม์ไลน์นี้แล้วผมก็นึกถึงรถไฟความเร็วสูงไทยจีนกรุงเทพโคราชเราเริ่มโครงการก่อนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแต่ก่อสร้างพร้อมสปป.ลาววันนี้ลาวสร้างเสร็จเปิดใช้ไปหลายปีแล้วแต่โครงการรถไฟไทยจีนเพิ่งสร้างสารัฐไปแค่ 3.5 กิโลเมตรแล้วโครงการอภิโปรเจกต์แลนด์บริดจ์กว่า 1 ล้านล้านบาทใหญ่กว่ารถไฟไทยจีนหลายเท่าไม่รู้จะสร้างเสร็จในชาติไหนผมว่าท่านนายกเอาเวลาไปทุ่มแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่หมักหมมอยู่ตรงหน้าเอาเวลาไปฟื้นฟูระเบียงเศรษฐกิจ EEC ที่ยังไม่ไปไหนดีกว่าไปเริ่มต้นโครงการใหม่นะครับเสียเวลา